สำหรับใครที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะ นัดมีรถ Vios มานำเสนอให้ได้ชมกันถึง 6 คันนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง 199,000 บาทนะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 4,000 นะคะ ใครที่สนใจหารถสวยๆไว้ใช้งานห้ามพลาดเลยนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสรับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ สนใจห้ามพลาดรับชมให้จบคลิปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ นัดมีคลังรถ Vios มานำเสนอให้ได้ชมกันสำหรับใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะ ราคาเริ่มต้นเพียง 199,000 บาทเท่านั้นเองนะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 4,000 นะคะสำหรับใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะ รีบติดต่อมาหานัดได้นะคะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ ลูกค้าช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ รีบติดต่อมาหานัดได้เลยนะ หรือใครที่อยู่ใกล้เคียงนะคะเสรีไทย 68 แยก 1 กรุงเทพมีนบุรีนะคะ แวะเข้ามาดูรถได้เลยนะ มาพบกับนัดนะคะ รับรองว่ามีโปรโมชั่นเด็ดๆ เสนอให้ลูกค้าแน่นอนนะคะ ไม่ผิดหวังนะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของรถกันนะคะ เริ่มต้นกันที่คันแรกก่อนนะคะ คันนี้เป็นรถสีน้ำตาลมาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันนะคะ คันนี้นะคะเป็นตัว Vios 1.5G นะคะ ปี 2013 นะ ตัว G เป็นตัวท็อปเลยนะคะ ลูกค้า สภาพสวยๆ สีน้ำตาล ราคาค่าตัว 279,000 บาทเท่านั้นเองนะ คันนี้นะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 เท่านั้น ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ติดคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยเลยนะ ลูกค้า 279,000 บาทนะ ผ่อน 5,000 ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ได้เป็นโฉมหน้าไม่ได้ change เรียบร้อยแล้วนะโฉมใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ภายในนะคะเป็นโทนสีดำนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้เครื่องเล่นเสียงเป็นแบบวิทยุ FM นะคะ ตัวแอร์เป็นแอร์ออโต้นะ แล้วก็ได้ในส่วนของกล้องบันทึกหน้ากล้องถอยหลังมาติดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าบอกเลยห้ามพลาดนะคันนี้เป็นเบาะผ้านะคะ ระบายอากาศได้ดีด้วยสำหรับสเปคเบาะผ้านะคะ ใครสนใจคันนี้รีบติดต่อมาได้เลยนะคะ ลูกค้า 1.5G ปี 2013 สีน้ำตาลสวยๆ เลขทะเบียนนี้เลยนะคะ ลูกค้าแคปหน้าจอโทรมา add ไลน์มาได้นะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ มาดูที่คันถัดไปนะคะสำหรับคันด้านข้างนะคะ จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ คันนี้เป็นตัว Vios 1.5J นะคะ ปี 2015 259,000 บาท ลูกค้าค่ะราคาถูกๆเลยนะ ได้รถปี 2015 โฉมใหม่ไปใช้งานเลยนะคะ ลูกค้าคันนี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 เท่านั้นนะ ตรวจเช็คสภาพรถให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ 274 รายการนะ ตรวจให้ทุกคันเลยนะคะ ไว้ใจได้เลยรถของเราเนี่ยคัดคุณภาพคัดเกรด A ทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะ ป้ายทะเบียนนี้นะคะ ใครสนใจคันนี้ 259,000 บาทนะลูกค้าถือว่าราคาเบามากนะคะ ได้รถปี 2015 ไปใช้งานกันเลยนะคะ ไฟหน้าจะเป็นแบบ multi-reflector นะคะ ไฟเลี้ยวติดให้ตรงแก้มด้านข้างนะคะ เป็นโฉมใหม่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับคันนี้ผ่อน 5,000 นะคะ ภายในนะคะเป็นพวงมาลัย 3 ก้านเดิมๆ เครื่องเล่นเสียงวิทยุ FM นะคะ CD USB AUX เสียบได้ตัวแอร์เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ หมุนมือ เบาะผ้านะคะ ลูกค้าระบายอากาศได้ดี เบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะ รายได้ 2 เท่าของค่างวดออกคนเดียวได้เลยนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัด เรามีบริการไฟแนนซ์นะคะ ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะ ออกง่ายนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากด้วยหลักๆ ก็ใช้เพียงทะเบียนบ้านบัตรประชาชน statement ย้อนหลัง 6 เดือนสลิปเงินเดือนหรือหนังสือรับรองเงินเดือนเท่านั้นเองนะคะ หรืออาชีพค้าขายอาชีพต่างๆ ทั่วไปก็ออกได้เหมือนกันนะ แต่ละอาชีพใช้เอกสารแตกต่างกันไปนะคะ ก็โทรมาปรึกษาพูดคุยกันได้นะคะมาดูคันถัดไปคันนี้ใครอยากได้รถโฉมเก่าเนาะอันนี้โฉมนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งโฉมที่น่าสนใจเหมือนกัน ราคาค่าตัวเพียง 210,000 บาทเท่านั้นเองนะลูกค้า ราคาเบาๆนะคะ 210,000 บาทคันนี้เป็นรถปี 2012 นะคะปี 2012 ตัว 1.5e 210,000 บาทนะคะ ลูกค้าสีขาวเดิมแท้จากโรงงาน ติดคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้มาพร้อมกับล้อแม็กเท่ๆพร้อมซิ่งเลยนะผ่อนอยู่ประมาณ 4,000 เท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 4,000 นะ ติดกันรอยมือจับเบ้าประตูมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ลูกค้าส่วนภายในนะคะนี่เลยนะสวยๆพวงมาลัย3ก้านคันนี้เปลี่ยนตัวจอ Android มาให้ด้วยนะคะ ลูกค้า จอ Android เสียบสาย USB AUX ได้ Air Analog หมุนมือนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะ 210,000 บาทเท่านั้นผ่อน 5,000 นะคะ รายได้ 2 เท่าของค่างวดออกคนเดียวได้เลยนะ ได้ล้อแม็กเท่ๆ สวยๆ พร้อมซิ่งเลยนะคะ ใครสนใจคันนี้รีบติดต่อมาได้เลยนะคะ หรือต้องการซื้อสดนะคะ ลูกค้าติดต่อมาหานัดได้เลยนะ ราคานะคะคุยกันได้เนาะใครอยากซื้อสดก็ใช้แค่บัตรประชาชนอย่างเดียว ถือเงินมาแล้วก็ใช้บัตรประชาชนอย่างเดียว เอกสารที่เหลือเราเตรียมให้นะคะ ใครสนใจห้ามพลาดนะ ทางเพชรยนต์นะคะ มี warranty หลังการขายให้ด้วยนะลูกค้า ออกรถไปมีปัญหาอะไรทางเราดูแลแก้ไขให้นะคะ แล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก 1 ปี 24 ชั่วโมงนะคะ รถมีให้เลือกเยอะมากนะลูกค้าด้านหลังเนี่ยมีให้เลือกเยอะมาก ในสต็อกตอนนี้มีรถอยู่ประมาณเกือบ 400 คันเลยนะคะ ลูกค้าคัดคุณภาพเกรด A ทุกคันนะ มาดูที่คันถัดไปคันนี้นะคะ เป็นตัว Vios อีกเช่นกันนะ ราคา 199,000 บาทเท่านั้นเองนะ ได้รถสวยๆไปใช้งานกันเลยนะคะ คันนี้เป็นตัว Vios 1.5e ปี 2011 นะคะ ปี 2011 199,000 บาทเท่านั้นเอง สภาพสวยๆเลยนะคะ กระจกเดิมแท้ทุกบาน ล้อแม็กเดิมจากโรงงานไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector นะคะ คันนี้ 119,000 บาท ผ่อนอยู่ประมาณ 4,000 ลูกค้า หรือใครต้องการซื้อสดนะ ราคามาพูดคุยกันได้นะคะสำหรับคันนี้ซื้อสดมาคุยกันได้เลยนะ ได้เป็นพวงมาลัย3ก้านเดิมๆนะคะ ตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ขับขี่ใช้งานง่าย ๆนะคะ เบาะผ้านะคะ ไม่มีฉีกไม่มีขาด ระบายอากาศได้ดีนะ การันตีโครงสร้างทุกคันนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่อง รถทุกคันเช็คแหล่งที่มาได้เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้นะคะ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะ สภาพสวยๆเลยนะ คันนี้ 1.5e ปี 2011 นะคะ 199,000 บาทนะ คันนี้มีการปรับลดราคาจากหน้าป้ายให้นะคะ ลูกค้า จากเดิมอยู่ที่ 219,000 เหลือ 199,000 บาทนะ ลดราคาไป 20,000 บาทเลยลูกค้าบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะ ใครสนใจคันนี้ห้ามพลาดติดต่อมาหานัดได้นะคะ ซื้อสดมาพูดคุยราคากันได้นะ เดี๋ยวนัดขออนุมัติราคาพิเศษกับบอสให้นะคะอ่ะมาดูคันถัดไปนะคะ ลูกค้าคันนี้ สีแดงเดิมแท้จากโรงงานแดงสดๆ แบบนี้เลยนะคะ คันนี้เป็นตัว Vios 1.5e นะคะ ลูกค้าปี 2013 นะโฉมใหม่เรียบร้อย ราคาค่าตัวนะคะ เหลือเพียง 249,000 บาท อันนี้มีการปรับลดราคาให้ 2 รอบเลยนะ จาก 289,000 เหลือ 259,000 และล่าสุดเหลือ 249,000 บาทเท่านั้นเอง ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนสีแดงเดิมแท้จากโรงงานโฉมใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้นี่ใครสนใจคันนี้ห้ามพลาดฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 เท่านั้นนะคะ ไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector แม็กเดิมจากโรงงาน ไฟเลี้ยวติดให้ตรงแก้มข้างรถนะคะ ภายในคันนี้มาดูกันหน่อยนะ นี่เลยได้พวงมาลัย 3 ก้านเดิมๆ เครื่องเล่นเสียงวิทยุ FM CD USB AUX เสียบได้นะคะ ตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้เบาะผ้าสีดำด้ายน้ำเงินนะ เบาะสวยๆ ไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะคันนี้สวยมากนะคะ ผ่อน 5,000 เท่านั้นเองนะ รายได้ 2 เท่าของค่างวดนะคะ เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะ ลูกค้าแต่ละคัน ราคาเบาๆเท่านั้นนะ ลูกค้าผ่อนสบายๆเลยใครสนใจห้ามพลาดนะคะ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ อย่างที่บอกเรามีบริการไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่นะ ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพ แล้วก็มีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะคะอ่ะมาดูคันสุดท้ายคันนี้ปีใหม่ ไม่น้อย ราคาค่าตัว 359,000 บาทเท่านั้นเอง เป็นตัว Vios 1.5 มิดนะคะโฉมใหม่เรียบร้อยแล้ว รถหน่วยงานปลดระวางนะคะ ลูกค้า คันนี้ 359,000 บาท ปี 2019 ฟังก์ชันออปชันก็ได้มาค่อนข้างครบเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นรถปีใหม่เนาะใหม่สุดเลยที่ดูกันมานะคะ ใหม่สุดเลยนะคันนี้ 359,000 ผ่อนอยู่ประมาณ 6,800 นะสำหรับคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 6,800 ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ มีไฟ daytime ไฟตัดหมอกพร้อมล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ คันนี้เป็นปีใหม่เนาะฟังก์ชันออปชันเนี่ยเขาได้มาค่อนข้างครบเลยนะคะ ลูกค้าใครสนใจอยากได้ปีใหม่ก็คันนี้เลยนะ มีให้เลือกหลายคันมากนะสำหรับสเปคนี้นะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ลูกค้าได้จอ Android จากโรงงานนะคะ มีกล้องถอยหลังมาให้ Air Auto นะลูกค้าบอกเลยว่าสภาพพร้อมใช้สุดๆนะคะออปชั่นจัดเต็ม ได้เป็นเบาะหนังจากโรงงานเลยนะคะ เบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดดูแลทำความสะอาดง่ายๆด้วยนะสำหรับเบาะหนังนะคะ 359,000 บาทนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 6,800 เนาะใครที่สนใจนะคะ หารถมือ 2 อยู่ก็ห้ามพลาดเลยนะคะ ติดต่อมาหานัดได้ย้ำเบอร์โทรติดต่อเลยนะ 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะ สนใจคันไหนถูกใจคันไหนก็รีบติดต่อกันเข้ามานะคะ ลูกค้ายินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสเนาะสำหรับสาวก Vios นะคะ ก็ห้ามพลาดเลยนะ หรือว่าหารถรุ่นอื่นนะคะ ก็มีให้เลือกหลายคันนะลองโทรมาปรึกษาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะสำหรับวันนี้ก็จากกันไปนะคะ ลูกค้าฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัดต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ